วาระหลักประจำเดือนนะครับก็คือโครงสร้างราคา แอล พี จี นะครับประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับพบว่าราคาต้นทุนลดลงนะครับจากราคา ซี พี ในตลาดโลกลดลงต่อเนื่องนะครับราคาตลาดโลกเนี่ยลดลงอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญต่อตันนะครับลดลงจากเมื่อ เดือนที่แล้วอีกประมาณ ห้าสิบ เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนโดยรวมของ แอล พี จี ซึ่งเป็นการคำนวณแบบเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักนะครับจะลดลงประมาณ หกสิบสี่ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับเมื่อพิจารณาแล้วก็จะพิจารณาที่จะส่งผ่านต้นทุนทั้งหมดให้กับผู้บริโภคนะครับโดยการที่จะปรับให้ราคา ขายปลีกเนี่ยลดลงสะท้อนกับราคาต้นทุนการจัดหาที่ลดลงนะครับรวมทั้งสิ้นลดลง หกสิบเจ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัมหรือประมาณ สิบ บาทต่อถังนะครับถัง สิบห้า กิโลกรัมนะครับอัตราการเก็บเงินเข้ากองทุนอยู่ในระดับประมาณเท่าเดิมนะครับประมาณ ศูนย์จุดเก้าสอง บาทต่อ กิโลกรัมครับ อันนี้เรื่องที่หนึ่ง ครับผมเรื่องที่สองคือเรื่องของการปรับฐาน การปรับเงินเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับน้ำมันประเภทแก๊สโซฮอล์ผสมอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเบื้องต้น พบว่าต้นทุนการผลิต อี สิบเก้าห้า กับ อี สิบเก้าสิบเอ็ด เนี่ยต้นทุนใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้น ทางกบงเลยมีแนวคิดในการที่จะปรับให้อัตราภาษีและอัตราการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับโดยปรับเป็น step นะครับเบื้องต้น เสนอที่จะปรับลด การเก็บเงินเข้ากองทุน อี สิบเก้าสิบห้า นะครับจากเดิม สี่สิบห้า สตางค์ต่อลิตรนะครับลดลงเหลือ ห้า สตางค์ต่อลิตร นะครับ ในขณะที่ อี สิบ
แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง
อี สิบเก้าสิบเอ็ด หรือแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด นะครับจากเดิมอัตราชดเชยประมาณ ห้า สตางค์ต่อลิตรนะครับอัตราชดเชยแปลว่าเงินทุนจ่ายออกนะครับ ปรับเป็น ประมาณ ครึ่งสตางค์นะครับเป็นอัตราเก็บเงินเข้ากองทุนประมาณครึ่งสตางค์หรือ ศูนย์จุดห้า
ศูนย์จุด
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า
ศูนย์ศูนย์
บาทต่อกิโลกรัม
ห้าสองศูนย์
ต่อลิตรครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าสอง ศูนย์สองตัวนะครับ ห้า บาทต่อกิโลกรัม
ต่อลิตร
เอาต่อลิตรครับโทษครับครับผมจะทำให้อัตราหรือราคาขายปลีกนะครับโดยประมาณนะครับอันนี้อันนี้คร่าวๆนะครับสำหรับ อี สิบเก้าสิบเอ็ด คงไม่เปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่า อี สิบเก้าสิบห้า อัตราคงลดตามที่กองทุนน้ำมันได้ปรับลดลงนะครับ ต่อไปเรื่องที่สามนะครับคือเรื่อง แนวทางการบริหาร ราคา เอ็น จี วี นะครับ ทางกบงมีมติที่จะ ปรับ ราคา เอ็น จี วี ขึ้น ห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับจาก สิบสาม บาทต่อกิโลกรัมเป็น สิบสามบาทห้าสิบ ต่อกิโลกรัม สำหรับ ราคาขายทั่วไปนะครับสำหรับราคาขายให้กับรถยนต์สาธารณะนะครับจะ รถยนต์สาธารณะซึ่งประกอบด้วยรถแท็กซี่รถตู้รถขนส่งรถเมล์นะครับ อัตราการขายเนี่ยให้ตรึงไว้ที่ราคา สิบ บาทต่อกิโลกรัมเหมือนเดิมนะครับ ส่วนเรื่องที่สี่เป็น มติพิเศษนะครับที่ทางกบช.มอบหมายให้กบง.มาพิจารณาเรื่องแผนระบบโครงสร้างพื้นฐานก๊าซธรรมชาติเพื่อความมั่นคงหรือว่าเรียกชื่อเล่นว่าโครงการท่อเส้นที่ห้านะครับก็มีการอนุมัติเรื่องของแผนท่อเส้นที่ห้าซึ่งประกอบด้วยท่อที่เป็นวงแหวนนะครับจากระยองมาที่วังน้อยนะครับแล้วก็ท่อต่อเชื่อมจากวังน้อยไปที่ราชบุรีนะครับโครงการนี้เป็นโครงการลงทุนขนาดใหญ่นะครับแต่ว่าได้มีการพิจารณาแล้วเห็นเห็นชอบที่จะให้มีการดำเนินการแต่ให้ปรับลดขนาดนะครับจากเดิมออกแบบไว้เดิมที่ สี่สิบแปด นิ้วเหลือ สี่สิบสอง นิ้วนะครับและระยะทางประมาณ สี่ร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรนะครับเป็นต้นนะครับแต่ทั้งหมดนี้จะต้องนำเสนอคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งซึ่งอยู่ในแผนดังกล่าวด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โครงการ แอล เอ็น จี Receiving Terminal แล้วก็โครงการ Receiving Terminal แบบ Floating หรือว่าทุน แอล เอ็น จี ลอยน้ำนะครับ เอฟ เอส อาร์ ยู ซึ่งมี มีอยู่หลายจุดซึ่งจะต้องต่อประกอบกันนะครับเช่น เอฟ เอส อาร์ ยู ซึ่งจะช่วยเสริมระบบภาคใต้นะครับหรือ เอฟ เอส อาร์ ยู ที่จะช่วยเสริมระบบหลักของประเทศซึ่งคาดว่าจะตั้งอยู่ที่บริเวณ โรงไฟฟ้าพระนครใต้หรือบางปะกงนะครับมอบให้ทางกระทรวงพลังงานโดยสนพกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกลับไปศึกษาอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะเสนอกบช.คราวต่อไปครับ
ทั้งทั้งสี่เรื่องก็ สองเรื่องแรกก็เป็นการลดค่าครองชีพประชาชนนะฮะในการลด แอล พี จี ตามราคาตลาดก็คือลดตามราคาที่ลดลงไปนะครับเพราะคิดว่า ภาคครัวเรือนก็ได้ประโยชน์นะจากที่แท้ราคาลดถังละสิบบาทภาคขนส่งรับประโยชน์จาก ราคาก๊าซที่ลดลง สำหรับเรื่องของ เก้าหนึ่งเก้าห้า นะครับจริงๆก็เป็นการปรับลด เก้าห้า ลงมา สี่สิบ ตังค์ เก้าหนึ่ง ก็คงที่นะครับก็เพื่อให้สะท้อนราคา คือหน้าโรงกลั่นจะต่างกันประมาณ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับการบวกต่างๆเนี่ยก็พยายามให้มันใกล้เคียงกันเพื่อสะท้อนราคาที่แท้จริงเพราะเป็นการ ใช้ในกรณีเดียวกันก็คือเรื่องของการขนส่งเหมือนกันนะครับ สำหรับในเรื่องของ เอ็น จี วี นะครับ ก็พยายามที่จะปรับให้เป็นการราคากลไกตลาดนะครับทั้งนี้กรรมการก็มีความเห็นว่าเราควรจะปรับ แค่ห้าสิบตังค์นะเพื่อให้ประชาชนไม่เดือดร้อนมากนักนะครับสำหรับเรื่องของรถสาธารณะก็ยังคงสิบบาทอยู่นะครับในเรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องที่กบช.มอบหมายมานะครับ ก็การพิจารณาครั้งนี้ก็มีความเห็นหลากหลายผมพยายามให้ทุกท่านให้ความเห็นใช้เวลานานก็เลิกช้าหน่อยนะครับไม่ได้ไม่ได้เกิดจาก ฝ่ายเลขาเสนอแล้วก็พิจารณาเลยนะครับพยายามให้ให้ความเห็นแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงความเห็นตลอดเวลานะครับจนได้ข้อยุติที่เหมาะสมก็เป็นข้อยุติที่ผมคิดว่าประชาชนน่าจะยอมรับได้แล้วก็ ทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามกลไกนะครับ
ขึ้นมีผลเมื่อไหร่คะ แอล พี จี
อืม แอล พี จี จะมีผลพรุ่งนี้เลย นะครับ
ลดลดลด แอล พี จี สิบมีผล
วันที่
ลด
วันที่แปดกันยายนนะครับ
เอ็น จี วี นะคะ
ส่วน เอ็น จี วี จะพรุ่งนี้เช่นกัน
เอ่อต้นทุนที่แท้จริงของ เอ็น จี วี อยู่ที่ที่เท่าไหร่คะ
เอ็น จี วี ใช่ไหมครับ ประมาณสิบสี่บาทกว่า
สิบสี่บาทหกสิบปัญหา
ก็จะต้องทดอุดหนุนอยู่นะเพราะว่าเรายังไม่อยากจะขึ้นทีเดียวให้มันเป็น
เป้าหมายเราอยากจะ ลอยตัวตามต้นทุนใช่ไหมคะ
ก็คิดว่าถ้าราคา เอ็น จี วี แนวโน้มมันลดลงเมื่อไหร่เราก็คิดว่าใกล้ๆเวลานั้นคงจะพิจารณาอีกทีนึงนะครับ
ตอนนี้มันลดลงต่ำสุดแล้วไหมคะ
ยังไม่ต่ำสุดนะที่เราคาดการณ์กันไว้ที่ประชุมฝ่ายเลขาคาดว่าประมาณต้นปีหน้าจะต่ำสุด
เป็นเท่าไหร่คะ
ก็เลยประมาณสิบสี่บาทประมาณที่ที่
แล้วทีนี้เราจะขึ้นอีกไหมคะเพราะตอนนี้มันก็คือ สิบสามห้าสิบ
ก็คือดูดูหลายๆอย่างนะดูทิศทางราคาน้ำมันดูทิศทางค่าครองชีพดูหลายๆอย่างนะมันค่อยๆขึ้น